เอาเสียงแหลมก่อน เสียงใสๆเลย
เสียงครุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฝืนข่มใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจรสู่กรุงเทพมหานคร
จะเริ่มหมุนแล้วนะครับ
ตั้งตอนนี้ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้า
แหลมโคตรกินใจ
เจดีย์ ชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง
นี่จะได้กลางติดแหลมด้วย
โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา
กลางเพียวๆปุ่มนี้
จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง
ย่านนี้ลูกกองลูกเคาะโอเคเลย
พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ ลง อย่าแรงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอน
อันนี้คือตั้งกึ่งกลางแล้วนะครับไม่มีการบูตใดๆทั้งสิ้นอ่ะลองฟังดู
ดังคนสูญสิ้นความหวัง ครุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณหลง คอย โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้าไปเป็นดาราสูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่คลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้น
อ่ะครับก็ประมาณนี้นะรู้สึกว่ามีความสุขในการฟังเพลงเพิ่มขึ้นนะฮะ ตัวนี้นะครับเสียงแหลมเนี่ยนะครับแบบ ไม่ได้บาดหูนะเสียงแบบ อ่าเหมือนที่ท่านได้ยินเมื่อกี้นี้แหละนะครับหมุนสุดแล้วมันก็ยังออกรายละเอียดออกชิบๆอยู่นะไม่ได้ออกเป็นแหลมเม็ดใหญ่ๆจ้าๆแบบหมุนแล้วแสบหูขนาดนั้นนะฮะ ก็คือว่าทำให้กลางแหลมออกดีขึ้นนะครับแต่อยู่ในระดับที่หูคนเราฟังได้ฟังแล้วไม่ล้าหูนะฟังแล้วรู้สึกโอเคนะฟังแล้ว เพลินๆอ่าพูดง่ายฟังแล้วเพลินดีนะครับไม่ได้ว่าจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะฮะเสียงกลางก็ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเน้นเกรดอะไหล่นะครับ เน้นเกรดอะไหล่อะไหล่คัดเกรดเลยนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยนะครับมีงบที่สูงกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับถ้าเพิ่มให้ผมอีกสักพันห้านะครับผมก็จะเปลี่ยนชิปเสียงกลางให้ด้วยนะฮะ ชิปเสียงกลางอันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะคือยังใช้ชิปแบบธรรมดาอยู่นะจริงๆมันก็ไม่ธรรมดาหรอกเบอร์นี้มันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเบอร์ แอล เอ็ม เนี่ยสามสองสี่เนี่ยนะครับแจ๋วอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามีงบเพิ่มอีกพันห้าร้อยก็จะเปลี่ยนชิปให้นะฮะ มันก็จะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นกว่านี้ไปอีกนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้เน้นในเรื่องนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าจะทำให้เห็นผลเลยเนี่ยผมจะเปลี่ยนที่ตัว C มากกว่านะครับเปลี่ยนค่าเปลี่ยนเบอร์มันใหม่เปลี่ยนตัวกรองเสียงมันใหม่นะฮะเซตค่ามันใหม่ให้มันได้เสียงตามที่เราต้องการนะครับถ้าผมทำแบบเนี้ยนะครับผมจะอ่ามันจะเห็นผลกว่านะครับเห็นผลกว่าเดิมเยอะเห็นผลก็เปลี่ยน ไอ ซี เยอะเลยนะครับนะครับผมผมก็จะจัดแบบนี้นะฮะหรือลูกค้าที่เน้นเกรดอะไหล่จริงๆแล้วงบไม่จำกัดจริงๆนะฮะ ตัวละ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน อ่ะจัดให้ได้นะครับใส่ชิป ไอ ซี เกรดสูงให้นะครับอะไหล่คัดเกรด Audio แบบนี้เลยนะฮะก็จะมี C นิชิกอนเขียวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ C นิชิกอนสีทองตรงนี้ พวกนี้ก็จะเป็นอะไหล่ Evox นะฮะ Evox ผสมกับโพลีเอสเตอร์ผสมกับวิมาอะไรอย่างนี้นะจัดให้ถ้านะครับถ้าเน้นเกรดอะไหล่แบบมากๆเลยนะฮะ ก็ยังคงความเป็น cross bass เหมือนเดิมอยู่นะตัวนี้เป็นวงจรเด็ดของผมเลยนะครับเบสนุ่มๆนะตัวนี้นะนะครับผมก็จะเสริม cross bass ลงไปด้วยนะฮะ เสียงที่ท่านได้ยินนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะฮะ ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เน้นเกรดอะไหล่นะครับเสียงก็จัดให้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะใครสนใจนะครับใครชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ห้า นะครับ ผมช่างเปานะครับ จากมันแฮง channel นะฮะ หรือใครมี Facebook นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปในเพจเลย เดี๋ยวผมแปะเพจไว้ในใต้ลิงก์คลิป YouTube นี้นะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เลยนะ เดี๋ยวแปะลิงก์การติดต่อไว้ให้ หรือใครแบบไม่มี Facebook นะครับ ก็แชทไลน์มาได้นะครับ มีลิงก์ไลน์ให้นะครับ กดแชทไลน์มา หรือสายด่วนนะครับ โทรมาเลยนะครับ โทรมาก็ได้เหมือนกันนะฮะ เปิดร้านนะครับ สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับ รบกวนขอให้โทรในเวลางานเท่านั้นนะฮะ ถ้านอกเหนือจากเวลานี้ผมไม่ได้รับสายนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์เอาไว้ที่ร้านนะฮะ นอกเหนือจากเวลานี้ผมขอเวลาเป็นส่วนตัวบ้างนะฮะผม อันนี้คือตั้งกึ่งกลางนะครับ ทั้งเจ็ดปุ่มเจ็ดแบนเลยนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ เริ่มจากเสียงแหลมก่อน เสียงแหลมประมาณนี้นะครับ ปุ่มถัดมา ปุ่มถัดมา ต่อมาปุ่มเสียงกลางครับ ปุ่มเจ็ดร้อยห้าสิบ ปุ่มถัดมาครับ ปุ่มนี้ลูกเคาะแรงมาก อันนี้ลูกเคาะใหญ่ๆครับ ปุ่มนี้จะเป็นกลางติดเบสนะฮะ มันก็จะทึมๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ลองใส่หูฟังดูนะครับ บางทีไมค์อาจจะรับไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วย ประมาณนี้นะฮะ ตั้งกึ่งกลางก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเบส ปุ่มเบสนะครับ ปุ่มนี้นะ เดี๋ยวมาดู F F R E Q นะฮะ ซ้ายนุ่ม ขวาแข็ง บ่ายแข็งเป๊กเลย ปรับนุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผลเลยนะครับนะ ซ้ายนุ่มขวาแข็งนะฮะยังแต่ยังคงความนุ่มเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวนี้มี cross bass นะ cross bass นี้เป็นวงจรเด็ดของผมเลยนะฮะ เบสแน่นๆเลยฮะ นุ่มๆ นุ่มๆ แน่นๆ ซ้ายนุ่มนะฮะ กวาดนุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผล เห็นผลเลย อ่ะลองฟังดูนะ เป็นไง นุ่มแข็งได้อย่างเห็นผลนะฮะ เบสแรงๆ แน่นๆ อ่า ประมาณนี้ก็แล้วกันฮะ เทสเสียงกลางเสียงเบสนะฮะ มาสรุปครับผม ปรีตัวนี้เสียงเป็นยังไงนะฮะ คือผมจัดให้เนี่ยจะเน้นรายละเอียดของเสียงดนตรีเป็นหลักนะฮะ กลางแหลมไม่บาดหูนะครับ โดยเฉพาะปลายแหลมเนี่ยออกแบบพิ้วๆเลยนะครับ ชิบๆแบบกินใจเลย เหมือนที่เปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะฮะ เบสตัวนี้เน้นเบสนุ่มนะครับ เบสนุ่มๆ ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถปรับนุ่มหาแข็งได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเบสนุ่มอย่างเดียวนะ มันสามารถปรับแข็งได้นะครับ control ด้วยปลายนิ้วเราเลยนะฮะ นี่ครับปุ่ม เอฟ อาร์ อี คิว นะฮะ ปุ่มปรับเสียงเบสนะครับ ปรับนุ่มหาแข็งได้นะครับ อย่างเห็นผล หมุนซ้ายจะออกนุ่มนะฮะ หมุนขวาจะออกแข็งนะครับผมนะ ก็ปรับนุ่มหาแข็งได้นะครับ อย่างเห็นผลเลยนะฮะ เบสนุ่มๆนะฮะ เหมาะสำหรับฟังในรถนะฮะ เน้นฟังในรถ ถ้าเกิดว่าใครฟังนอกรถก็เดี๋ยวแจ้งผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะจัดเบสอีกแนวหนึ่งให้ เบสฟังนอกรถก็หมายถึงตู้ซับเบสที่อยู่นอกรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ยิงลงพื้น ตู้ยิงหลังกระบะนะครับ ถ้าใช้ตู้สูตรนั้นแจ้งผมมานะครับ ผมจะได้จัดสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ แต่ถ้าเป็นสูตรเนี้ยสำหรับตู้โดยสาร สำหรับตู้ซับที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ คือจะเน้นฟังนุ่มๆนะครับ นุ่มๆ เพราะๆลอยๆนะครับ เบสลอยๆนะ ตู้ฟาด ตู้ bandpass นะครับ ตู้เปิดเล่นได้หมดนะฮะ cross bass ผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ ปรับปรุงเสียงใหม่นะครับ นุ่มๆ เพราะๆนะฮะ ก็ถ้าคนเคยเล่นก็จะรู้จักดีนะฮะ เสียงเป็นยังไงนะฮะ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ ก็อ่ะยังตัดสินใจอยู่ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูไปสักหน่อยก่อนนะฮะ ลองพิจารณาดูว่าอ่าเกรดอะไรเนี่ยที่ผมใส่ลงไปเนี่ยกับเงินที่คุณจ่ายเนี่ยมันสมดุลกันไหมนะครับ ผมก็จัดให้อย่างดีที่สุดเลยนะฮะ อะไรเป็นเกรดอะไรที่ดีที่สุดของทางร้านนะครับ ที่หามาใส่ให้นะฮะ ถ้าเกิดว่าอ่าเป็น เอฟ ซี ขาเก่าที่เคยใช้ก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเบสมันเป็นยังไงนะฮะ เด่นๆเลยในเรื่องเบสเนี่ยตัวนี้ขึ้นชื่อผมมากนะ cross bass ตัวนี้ทำมานานแล้วนะฮะ cross ตัวนี้ออกมา หกเจ็ด ปีแล้วนะฮะ cross ตัวนี้นะทำมานานแล้ว โอเคประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ฝากปรีตัวนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันแล้วกันนะฮะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ไฟก็สีสวยด้วยนะฮะ ไฟเนี่ยนะครับ ไฟเป็นสี ice blue นะฮะ เป็นสี ice blue นะครับ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ สวยๆนะฮะ หรือใครต้องการสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าผมทำเนี่ยมันเป็นงาน handmade อยู่แล้วนะครับ มันเป็นงานประกอบมืองานทำด้วยมือนะครับ ผมสามารถทำตามที่คุณสั่งได้นะครับ ว่าคุณอยากได้เสียงกลางแบบไหน อยากได้เสียงเบสแบบไหนเนี่ยนะครับ อยากได้ไฟสีอะไรเนี่ยผมจัดให้คุณได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน handmade นะครับ มันเป็นงานประกอบด้วยมือนะฮะ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อใครสนใจนะฮะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมนะ สวัสดีครับ